ประจำของท่านที่โรงพยาบาลกรุงเทพจุรีเวช แพทย์แนะนำให้ไปฝังเข็มไว้เพื่อฉีดมอร์ฟีนเข้าระงับอาการปวด หลังจากนั้นเพียง 6 วัน อนิจจา พ่อวันชัย รอเสนา มิอาจทัดทานกับโรคร้ายได้ พ่อปวด พ่อทรมานมาก เมื่อเวลา 21:52 น.ของวันที่ 30 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 พ่อก็อ่อนกำลังลง และจากไปด้วยอาการอันสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของภรรยา ลูกๆหลานๆ และญาติๆ รวมสิริได้อายุ 63 ปี พระคุณพ่อวันชัยยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า กว้างใหญ่กว่ามหาสมุทรสุดทางไทย มากมายยิ่งเกินกว่าจะบรรยาย ประทับใจลูกหลานทั่วทุกๆคน ลูกหลานมิตรมาส่งพ่อวันชัยในวันนี้ อุทิศพลีต้นทุนบุญกุศล มอบอุทิศให้พ่อวันชัยกันทุกคน โปรดจงดลส่งทางให้พ่อไปดี ได้ไปสู่สวงสวรรค์บนชั้นฟ้า เป็นเทวาเสวยสุขเกษมศรี สนุกสนานบนชั้นฟ้าสุขาวดี อันเป็นที่สุขสันต์นิรันดร์กาล หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบพลันผูกเป็นลูกหลาน เป็นพี่น้องได้อุดหนุนเกื้อกูลกัน รักผูกพันทุกชาติไม่คลาดคลา มีอายุยืนยาวจนแก่เฒ่า ได้ดูแลกันและกันดังปรารถนา ขอให้รักคงมั่นดังสัญญา ไปจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งนิพพาน ด้วยความรักและอาลัยยิ่งจากภรรยาลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน
ครับในลำดับต่อไป จะเป็นการสงบนิ่ง ไว้อาลัย เพื่อส่ง